สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะวันนี้ อยู่ที่แทบตื่นมาก็ เปิดประตูอยู่กรุงเทพเลย <laughs> เมืองในหมอกดูสิ หมอกจริงครับหมอกควันหรือเปล่า เต็มไปหมดเลย ครับช่วงนี้ไม่ได้ มีเวลาทำคลิป ให้ เพื่อนๆดูนะครับ ก็ หลายอย่างเลยเนาะ วิ่งไปวิ่งมานะครับแต่วันนี้ก็ถือโอกาส ดูดิว่าวันนี้การใช้ชีวิตของคนบ้านนอกอยู่ในเมืองที่อยู่กรุงเทพจะเป็นไงวันนี้เราจะ มาหากับข้าวกินนะที่กรุงเทพนะครับ หมอกเยอะจริงนะหมอกควัน หลุดมองไม่เห็นเลย PM 2.5 หรือเปล่า ปกติอยู่บ้านทำกับข้าวนะครับหาปลาทำกับข้าววันนี้เรามากรุงเทพเนี่ยวันนี้ไม่มีอะไรเลย นะ ก็ สงสัยต้องลงไปซื้อหากับข้าวให้ถูกปากนะครับ อยู่สูงเลยนะเนี่ยดูดิ ชั้น8คอนโดนะ อยู่ในนอก มันจะมีเส้นทางนะตรงข้างหน้าคอนโดวิ่งยาวไปโน่นนะโอ้โห รถเยอะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเดินลงไปดูฮะเดี๋ยวขอ อาบน้ำแต่งตัวแป๊บนึงเนาะ นู่นนะฮะตอนนี้ลงมาข้างล่างนะครับ มาดูดีกว่าว่ามี อะไรให้เรากิน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ ดูดิ อากาศไม่ค่อยดีนะเป็นไข้มาหลายวันมากเลยนะครับ เป็นไข้มาเป็นเกือบอาทิตย์นะผมอะ ปกติเราไปทางออกคอนโดไปทางซ้ายนะผมอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ซอยประวิตรและเพื่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราไปทางขวา ก็มีคนเดินนะครับมันเป็น มีแต่ตึกคอนโดเต็มไปหมดเลยกรุงเทพนะ ถ้าเสาร์อาทิตย์มีเวลาก็จะมาคอนโดนะครับ ดูคอนโดขึ้นเต็มเลย นี่จะเดินตามทางไปนะครับ ไปดูว่า มีกับข้าวให้เรา น่าสนใจไหม นี่เป็นโครงการหมู่บ้านใหญ่นะ ดู จากบ้านแล้วโอ้โห หลังมันเริ่มเทิ่มเลย <coughs> ฝุ่นเยอะนะครับ อาจจะ เสียงไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าเป็นไข้เนาะไม่หายสักทีเนี่ย แล้วก็ ต้องใส่ผ้าปิดจมูกใช่ไหมที่เนี่ยแนะนำเลย เขาก็ใส่กัน เพราะว่า อย่างที่เรา เปิดดู ที่หน้าต่างคอนโดเมื่อเช้านะประตูคอนโดด้านหลังระเบียงมองไปโอ้โห ไม่ใช่หมอกนะฮะ <laughs> หมอกเมื่อไหร่หมอกควัน ตอนนี้ เรามองข้างล่างอาจจะมองเหมือนไม่เห็นนะเนาะอากาศก็สำหรับ ช่วงนี้นะก็ไม่เช้าๆอย่างเงี้ยก็อากาศดีนะฮะน่าจะประมาณไม่ถึง30อ่ะ20กว่านะผมว่า20ปลายๆ27 26 27 28ได้นะมันเย็นอยู่อ่ะ ก็สบายๆ แต่ว่า บ่ายมาน่าจะร้อนนะเที่ยงมา เราเดินไปดูเรื่อยๆอันนี้ก็ ไม่เคยมาทางนี้นะครับเลี้ยวขวาเคยไปแต่เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็จะออกนู่นเลย ซอย อะไรอ่ะ จำไม่ได้ละซอย เดี๋ยวก่อนนึกก่อน โอ้ เขามีงานอะไรกันดนตรีตึงตังตึงตังเลย เบียดเบียดไป มีร้านผลไม้ครับ ร้านแรกผลไม้ โอ้โห ลอตเตอรี่น่าสนกว่า น่าจะเป็น อ๋อ งานบวชหรือเปล่า อ๋อ น่าจะเป็นงานบวชนะครับ พอเห็นพี่เขาเดินมาน่าจะตลาดเนาะ นี่มีละ เริ่มมีละ โอ้ น่าจะเป็นงาน เป็นวัดครับ นู่นน่ะ แถวนี้ร้านค้าเยอะกว่า ผมไปฝั่งซ้ายอ่ะ ยังไม่เยอะเท่าฝั่งนี้เลยนะ นี่เดินมานี่ อันนี้ไกลพอสมควรครับ น่าจะประมาณเกือบกิโลอ่ะ เห็นเขาหิ้วกับข้าวมาเต็มเลย แต่ว่าเขา โอ้ ตลาดนี่ไง โอ้ เดี๋ยวข้ามไปดูนะ มีทั้งสำเร็จ แต่ดูในตลาดดีกว่า เราอาจจะสั่งสำเร็จไปนะ แต่ขอดูหน่อยทางเนี้ย เออ มาทุกทีเดินไปแต่ทางซ้าย ทางขวาไม่เคยมากลัวหลง มานอกนะฮะ โอ้ ตลาดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไง หมูทอด โอ้โห ข้าวเพียบเลย อาหารทางบ้านบ้านเรานะ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ มีตลอดเลย ถึงนู่นเลย อันนี้ไม่มีแล้ว เป็นซอย อยากกินอะไรอ่ะ เออ นี่บ้านๆ ดี อาหารสดมีนะฮะ เดี๋ยวเราลองเดินดูข้างหน้าอีกนิดนึงก่อน โอ้ เต็มไปหมดเลย น่าจะเป็นตลาดเช้า ดูแล้ว ของจริง เฮงๆ รวยๆ
แปลกไกล
จัดขนมครกก่อน เอาหนึ่งอันครับ
มี ข้าวโพด ต้นหอมแล้วก็รวม
เอาข้าวโพดครับ มีขนมครกกล่องละ30 บาทเองอะ เอามัดหนึ่งครับ
เอามัดหนึ่ง มัดไหนมัดสามหรือมัดสี่
เอาอันไหนก็ได้ครับมัดสามก็ได้อะ
มัดสามก็จะยาวหน่อย จบเลยใช่ไหมไม่จบทอนตังค์
อุ๊ยโทษนะครับ ทีนี้ได้แต่ ผลไม้แล้วทีนี้กับ ขนม เหลือ นะกับข้าวแล้วทีเนี้ยกินอะไรอะทีนี้ ลอตเตอรี่อีกใบหนึ่งอะ ไปลองดูไก่ทอดดีกว่าเนาะ ก็มีน้ำพริกด้วย จะกินน้ำพริก
ดี ปี20ครับ
น้ำพริกกะปิ แล้วก็ อันนี้ด้วย
30จ้ะกับข้าว30
นะ น้ำพริกกะปิ
ปินะ
เอาแค่นี้พอละ
ปีด้วย
โอ้โหหมูนึ่งผมก็ชอบกินนะหมูนึ่งเนี่ย หมูหม้อแกงก็ชอบ ไปหาข้าวเหนียวก่อน เดี๋ยวไม่ไก่ทอดก็หมูนึ่ง ได้น้ำพริกละ หมูกรอบหมูกรอบ หาข้าวเดี๋ยว เจอแล้วต้องข้ามฟากนะครับข้าว ระวังนะรถเยอะแถวนี้ มีข้าวแล้ว มีไก่ด้วย ไก่ทอดเดี๋ยวนะ เอาไก่ก่อน
ชอบชิ้นไหนเลือกได้
เอา น่อง หนึ่งอันเอาปีกสอง
น้อง1.2
ครับ
ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียว เอาด้วยเอาด้วยครับเอาข้าวเหนียว20 บาท เอาข้าวเหนียว2 ห่อ กับข้าวเยอะกว่าที่คิดไว้ครับเช้านี้ แต่เขาน่าจะมีแต่ตอนเช้านะตอนเที่ยงไม่น่าจะมีนะตอนเที่ยงนี่แนะนำน่าจะเลี้ยวซ้าย แต่ว่าร้านค้านี่น่าจะอยู่ทั้งวันแหละน่าจะมีเหมือนกันเนาะ ผลไม้เหรอ ผลไม้ไม่ต้องแล้วมั้ง เล็กก่อนลองดูก่อน อ่ะ กับข้าวได้เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยว เรากลับ ไปที่ตึกกันเลยนะ นี่ก็ได้เวลาแล้วนะครับ มีเสื้อผ้าขายด้วยนะ คนละซอย เดินเลยซอยครับ เฮ้ย ผมหลงซอยแล้วเนี่ยเดี๋ยว <coughs> โอ้ เอ๊ะหลงซอยไม่เกี่ยวกับซอยไหนวะเนี่ย โอ้โซนนี้โซนขายเสื้อผ้า
เขาคงไม่ได้ดูเอง อ๋อนึกว่าซื้อไปให้คนอื่น
โอ้ มีผักผลไม้ขายเยอะเลยครับเดี๋ยว โอ้ ตอนนี้เรามาซอยไหนงงไปหมดแล้วเดี๋ยว อ๋อเขามี
ทิ้งหัวละไว้เฉยเลย
โอ้กับข้าวเยอะแยะเลยข้างบน อ๋อมีหลายซอยนะครับ อืม วันนี้ผมมาถึงหน้าวัดเลยนะเนี่ย นะ กลับครับ <coughs> ตรงนี้หน้าวัด อ๋อมีหลายซอย แปลว่าเรากลับทางนี้ โอ้เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง ไป เดินทางกลับกันครับ ได้ปลาทูไปอีกนะปลาทูเค็มไม่ได้กินนานแล้วปะ นี่กลับจริงนะครับ ว้าว อ้าว จำไม่ได้แล้วไปทางไหน เมื่อกี้เพลงชาตินะก็เลย หยุดทำความเคารพ ธงชาติเนาะ หยุดกันทั้งตลาดนะครับคนไทยเนาะได้ยินเพลงชาติ โอ้ โอ้เพิ่งรู้เลย เลี้ยวขวามามีตลาดเช้านะเดี๋ยววันหลัง ก็มาที่นี่นะครับ กับข้าวเยอะแยะเลย เคยไปทาง ฝั่งนู้นนะฮะเลี้ยวซ้ายมันจะเจอไอ้ ส่วนใหญ่จะเป็นร้านที่เขาตามตึกอะที่เขาเปิดขายอะมีทั้งอาหารอีสานทั้ง อะไรอะอาหาร ทั่วไปเนาะ โซน ทุกภาคอยู่ตามตึกอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ทางนี้เป็นตลาดเลย แล้วก็ทางนู้นเป็นตลาดเย็นตอนเย็นจะเจอ ระยะทางก็ น่าจะประมาณกิโลหนึ่งนะเพราะตึก ที่ผมอยู่ก็เลยหมู่บ้านใหญ่นี้ไป ก็ถือว่าไม่ไกลครับเดินออกกำลังกายตอนเช้า อ่ะนี่แหละ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองตัวจริงเลย วิ่งมาหากับข้าวกินนะตอนนี้ <laughs> ไม่เหมือน บ้านนอกที่เราอยู่นะ ครับกลับตึกกันก่อนกลับคอนโดกันก่อนครับ มาดูว่าได้อะไรกินบ้างนะครับ วันนี้ กรุงเทพกรุงเทพ เขาเรียกว่า ปลาทู ทรงเครื่องจิ้มเจียวจิ้มเจียวเอ้ยจิ้มใส่มะนาวอ่ะเอออร่อย ว้า ข้าวโพด อาหาร น้ำพริก กะปินี่ ข้าวเหนียวซื้อสองที่เลย ร้านไก่ทอด อันนี้20 บาทเนาะ ห่อละ5 บาท ก็พอที่บ้านเราหรือเปล่าเนี่ย ไม่พอละ ผมไม่นับเม็ดนะ ไปซื้อ30 บาท อันนี้อะไร ไก่ทอด70 บาท สุดท้ายมีอะไรไหม รืน ขนมครก30 บาท 40 70 70บวก70 70 140 140 40 180 180 30 บาท ก็เป็น210บวกอีก210ใช่ไหม อีก25 บาท225 35ข้าวเหนียวอีก40 30 บาท นี่250กว่าบาทเลย นะครับอันนี้ก็คือ คนบ้านนอกมาในเมืองนะวันนี้วิธี คนเมืองแล้ววันนี้เนาะ เดี๋ยว กินข้าวครับ